สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผล วันที่ 19 เดือน 10 กันก่อน แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กลับมาดูฮานอยพิเศษนะครับผลออก 63374 63374ก็ให้84เนาะเลขเด่นหลุดนะครับ ก็น่าเสียดายไป ตัวประกบมันเข้านะครับตัวประกบเข้าแต่ว่าเลขเด่นส่วนใหญ่จะหลุดเนาะนะครับ ผมก็ในคลิปเมื่อวานที่ใครดูผมก็เตือนไปแล้วนะวันที่ 18 มันเข้าเต็มที่นะครับให้ระวังวันที่ 19 ไว้นะครับก็ให้เบาๆกันนะครับผมก็พูดในคลิปนะครับ เรามาดู ฮานอยปกตินะครับผลออก 96647 96647นะครับก็ให้7873ก็ไปไม่ถึงฝันอีกนะครับสำหรับ เฉพาะรอบแต่ในวินก็เข้านะครับในวินเข้าทั้งพิเศษทั้ง VIP เลยนะ7474มีหมดเลยนะครับวิน แต่วันนี้ปกติก็เข้าแค่วิ่งรูดตัวเน้นนะครับออก47ต่อที่ VIP ครับ 83542 83542ไป4748นะครับมา42ไปนำ4ไปวิ่งไปรูดเข้านะครับ ส่วนเลข3ให้37 38 38ไปอยู่ด้านหน้าเนาะ ก็ถือว่าเข้าวิ่งรูด นะครับมันออก35ให้38ออก35ไปอยู่ด้านหน้านะครับ ก็เข้าวิ่งรูดทั้ง2ตัวเลย34 VIP ก็หลุดพิเศษเนาะวิ่งรูดนะครับ มาดูแต้มรวม3น้อยเนาะผมเน้นให้พิเศษปกติ VIP นะครับมาดูพิเศษมีไหมครับ8กับ3ก็เข้าที่เลข3เนาะ เข้าที่เลข3เนี่ยออก33เข้าเบิ้ลนะครับเข้าเลขเบิ้ล ส่วน ปกติ มี8กับ7เอ้ย8กับ3ไหมปกติหลุดนะครับ ปกติหลุดแต้มรวมไม่มี ส่วน VIP มีไหมครับ8กับ3ก็มีทั้ง2ตัวเลยนะครับ8เข้าวิ่งนะครับ3เข้าวิ่งลูดนะครับ ก็มาทั้ง2ตัวเลยเนาะแต่ส่วนใหญ่นะครับแนวทางเข้าที่เลข3นะครับก็เบิ้ล33มาดูชุดวินนะครับชุดวินก็ นี่ไหมครับ33กับ74มี3เนาะมันเข้าเบิ้ลนะครับ74เข้านะครับ พิเศษ ต่อไปที่ฮานอยปกตินะครับปกติก็เข้าที่ มี9ผมจับไปที่9 98 93เนาะ เขาไม่มา ออก966เบิ้ล66นะครับ ส่วนข้างล่างออก47ก็มีเนาะ ก็มาทั้ง2แนวทางเลยนะครับทั้งพิเศษทั้งปกติเลย47ส่วน VIP มีไหมครับว่ามี38เนาะที่ผมเน้นให้นะ เน้นให้นะครับแต่ว่ามันไปอยู่ ในตำแหน่งหลักหน้าเนาะ ก็มีแค่34ถือว่าไม่เข้านะครับ แต่อยู่แค่8 3 4ออก35ก็ถือว่าเข้า2แนวทางนะครับพิเศษปกตินะครับ VIP หลุดนะครับ ก็มาตามต่อสำหรับแนวทางในวันที่20วันที่20นะครับเดือน10 2568นะครับ ฮานอย แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับทางช่องเรานะครับก็ไม่ทราบหรอกนะว่าผลมันจะออกอะไรก็ใช้การคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับก็พิจารณาเอาเนาะใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ แนวทางฮานอยก็สามารถนำไปเล่นนำไปใช้ได้หลายรูปแบบนะครับอย่างเช่น ใครชอบวิ่งโลดนะครับก็สามารถใช้ได้เฉพาะรอบของเขานะครับพิเศษปกติ VIP หรือท่านจะใช้แต้มรวมก็ได้นะครับส่วนใหญ่แนวทางผมพูดทุกคลิปแล้วผมเน้นให้ แต้มรวมมากกว่านะครับถ้าท่านจะวิ่งจะโลดหรือจะวินนะครับส่วนเฉพาะรอบนะครับมันมีโอกาสเข้าและหลุดนะครับ ก็สลับกันไปเนาะนะครับ เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผลมันจะออกอะไรส่วนใหญ่มันก็ออกสลับกันบางทีมันก็มาเต็มที่เลยนะครับ ก็หลายๆแนวทางที่ผมเคยลงให้นะครับหลายท่านก็คงติดตามทุกคลิปนะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ ฮานอยพิเศษเลขเด่นวันนี้ผมให้ที่7กับ9นะครับ ก็เน้นในที่เลข9นะครับใครชอบเลข7จับที่เลข7เนาะ เดี๋ยวดูแป๊บผมเน้นในที่เลข7ครับขอไป ก็76 ผมดูแป๊บหนึ่งผมจำสับสนไหม โอเคครับเน้นในที่เลข9ต่อไปนะครับก็จะเป็น96 97แล้วก็98ส่วน3ตัวนะครับชุดเดียว1 7 9 หรือ197ก็ได้นะครับ แต่ที่เน้นให้ก็คือ97 97 98 96นะครับ ตามนี้เนาะนะครับสำหรับฮานอยพิเศษต่อไป ฮานอยปกติ เลขเด่นผมให้ที่6กับ1เน้นในที่เลข6ก็จับไปที่62 60 61 3ตัวผมจับไปที่8 6 2 8 2 6ก็ได้นะครับ ตัวที่เน้นได้ก็คือ62ครับตามนี้นะครับฮานอยปกติต่อไปครับฮานอย VIP เลขเด่นผมให้ที่4กับ5นะครับ ก็เน้นให้ที่เลข4นะครับใครชอบ5จับที่เลข5นะครับ ก็ <coughs> ตัวประกอบก็จะเป็นนี่แหละ1 2 1 0 1 1ตัวนี้ก็7 6 7 7 7 8นะครับ ตัวนี้ผมเน้นให้ที่เลข4เลข4ก็จะเป็น46 47 48ครับ3ตัวจับไปที่2 4 7ก่อนนี้ในที่47หรือว่าใครจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้เนาะ3ตัวนะครับ ถ้าไม่ต้องการเลขมากก็ตัด3ตัวเล่นก็ได้นะครับบางทีหลักร้อยมันมีโอกาสเข้าเหมือนกันนะครับ เข้าตัวประกบนะครับในตัวนี้ก็หลักร้อย1เนี่ย19 17มันก็มีโอกาสมา อย่าง8 8 6 8 1นะครับตัวนี้ก็2 4 2 5นะครับ ครับต่อที่แต้มรวม3หน่วย ครับ แต้มรวม3น้อยวันนี้ตัวรูดนะครับสามารถนำไปรูดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดหรือว่าฮานอยพัฒนาฮานอยสามัคคีก็ได้นะครับแต่ว่าแนวทางของผมเน้นไปที่พิเศษปกติ VIP นะครับ3น้อยนะครับก็สามารถนำไปรูดได้นะครับ วันนี้ผมให้รูดที่7กับ2ก็เน้นในที่เลข7ครับเบิ้ล77 22 77 22ส่วนชุดวินนะครับชุดวินก็นำเลขเด่นมารวมกันเนาะพิเศษ79ปกติ61 45 45ฉะนั้นผมเลือกเฉพาะเลข4ตัดเลข5ออกนะครับสำหรับ VIP ใครชอบ5ก็จับที่เลข5เนาะ เพราะว่า มันเลขมันจะเยอะนะครับ วันนี้ชุดวินไม่ชนกันเนาะชนแค่เลข7ตัวเดียว ที่เหลือ นะครับ เอามา4มาตัวเดียว7มีแล้วนะครับเอาเลข2มานะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับ พอผมตัด5ออกหรือว่าใครจะใส่ไป7ตัวก็ได้จะวิน มันจะเยอะไปใหญ่เนาะ พยายามตัดเลขให้เหลือน้อยหรือท่านจะเอาเฉพาะ ตัวที่ผมเน้นให้ก็ได้หรือว่าเลือกเอาในเลขเด่นพวกนี้มาจับกันก็ได้นะครับ ในที่7ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ต่อไปนี้ก็ขออวยพรในสมาชิก FC ทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 20 เดือน 10 2568 นะครับโชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ